มาค่ะ มีใครอยากรู้กันไหมคะว่าเนยถั่ว 2 ช้อนชาเนี่ยจะเยอะไหม 2 ช้อนชาวันนี้ที่หมิวชั่งนะคะ อยู่ที่ประมาณ 10 กรัมนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเนยถั่วต้องบอกก่อนว่ามีพลังงานค่อนข้างสูงมากๆเลยนะคะ บางท่านเนี่ยอุ๊ย 1 ช้อนชาหรือ 1 ช้อนโต๊ะที่เขาเขียนเนี่ยหน้าตาเขาจะเยอะไหม วันนี้หมิวมาชั่งให้ดูค่ะ ที่หมิวกำลังชั่งอยู่คือเนยถั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ นี่คือ 2 ช้อนชาค่ะทุกคน น้ำหนักอยู่ที่ 10 กรัมนะคะ ในส่วนของเนยถั่วตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 53 กิโลแคลอรี่ ไม่เกิน 60 แคลประมาณนี้นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีค่ามาจากไขมันค่ะ เราสามารถเอามาทาขนมปังแบบนี้ก็ได้นะคะ แอบกินเลยนะคะ ในส่วนที่หลุดออกมา เขาเรียกว่าลองชิมค่ะทุกคน ว่ารสชาติอร่อยไหม ซึ่งตัวนี้เนี่ยหมิวลองทำเทสดูอร่อยมากเลยค่ะ ใช้เม็ดมะม่วงหิมพานต์ล้วนๆเลย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ค่อยมีคนทำขายกันนะคะ แล้วอยู่ดีๆก็อยากกินค่ะทุกคนเลยก็ลองดูเนาะ เพราะว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์เขาหวานมากๆ ลองเปลี่ยนจากเนยถั่วอัลมอนด์กับเนยถั่วลิสงมาเป็นตัวนี้ก็ work มากๆเลยค่ะ อีกตัวนึงก็จะเป็นเนยถั่วเมล็ดฟักทองค่ะทุกคน นัวเนียนมากๆ แล้วก็ได้รับความ texture ของถั่วค่ะ กรุบๆเล็กน้อยบอกเลยว่าแตกต่างกันกับเนยถั่วลิสงและเนยถั่วอัลมอนด์มากๆเลยค่ะ ระวังอย่ากินเพลินนะคะทุกคน แต่อย่างน้อยร่างกายของเราอ่ะยังต้องการไขมันดี แต่ก็ต้องบริโภคในปริมาณที่เหมาะสม ไปกินก่อนนะ